สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ วันนี้เรามาเรียนเรื่องคำบุพบทบอกความสัมพันธ์คำบุพบทคือคำที่ใช้นำหน้าคำนามคำสรรพนามทำหน้าที่เชื่อมคำให้ต่อเนื่องสัมพันธ์กัน ได้แก่ หนึ่ง คำบุพบทบอกตำแหน่งหรือสถานที่ เช่นคำว่า บน ใน ใกล้ ไกล ใต้ นอก ที่ ตรง เหนือ ข้าง ริม ณ ตัวอย่างเช่น กระรอกทำรังอยู่ในโพรงไม้ คำบุพบทคือคำว่าใน ฝูงหิ่งห้อยเกาะบนต้นลำพู คำบุพบทคือคำว่า บน สอง คำบุพบทบอกเวลา เช่น คำว่า จน เมื่อ กระทั่ง ตั้งแต่ ตอน ตัวอย่างประโยค เช่น ฉันมาโรงเรียนตั้งแต่เช้าทุกวัน คำบุพบทคือคำว่า ตั้งแต่ นางวันทองคอยลูกอยู่กระทั่งเย็น คำบุพบทคือคำว่า กระทั่ง สาม คำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ เช่น ของ แห่ง ใน ตัวอย่างประโยค ขุนช้างขุนแผน เป็นวรรณคดีพื้นบ้านของไทย คำบุพบทคือคำว่า ของ ทางการพิเศษแห่งประเทศไทย ช่วยทำให้การจราจรดีขึ้น คำบุพบทคือคำว่า แห่ง สี่ คำบุพบทบอกที่มาหรือสาเหตุ เช่น แต่ จาก กว่า เหตุ ตั้งแต่ ตัวอย่างประโยค คุณแม่ซื้อผักมาจากตลาด คำบุพบทคือคำว่าจาก ชาวนาเดินมาตั้งแต่ที่นาถึงบ้าน คำบุพบทคือคำว่า ตั้งแต่ ห้า คำบุพบทบอกฐานะเป็นผู้รับ เช่น เพื่อ ต่อ แก่ แด่ เฉพาะ สำหรับ ตัวอย่างประโยค ฉันทำทุกอย่างเพื่อแม่ คำบุพบทคือคำว่า เพื่อ เขาถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์ คำบุพบทคือคำว่า แด่ หก คำบุพบทบอกฐานะเครื่องใช้ หรือติดต่อกัน เช่น โดย ด้วย อัน ตาม กับ ตัวอย่างประโยค ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ คำบุพบทคือคำว่า โดย เขาปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด คำบุพบทคือคำว่า ตาม เมื่อนักเรียนรู้จักคำบุพบทแล้ว ให้นักเรียนทำในใบงานที่สิบ ขอบคุณครับ